เปิดอายุจริง ช่อ พรรณิการ์ โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดอายุจริงช่อ พรรณิการ์ วานิช โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต น่าเสียดายจริงๆ จากกรณีที่นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นหนังสือต่อปปช.ให้ตรวจสอบนางสาวพรรณิการ์ วานิช กรณีโพสต์ภาพและข้อความจำนวนมากในเฟซบุ๊กที่ทำให้ประชาชนเข้าใจไปในทางอื่น ที่อาจเชื่อมโยงกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมิบังควร โดยพฤติการหรือการกระทำที่ส่อไปในทางขัดต่อมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลฎีกานัดฟังคำพิพากษาคดี คมจ หนึ่งทับสองห้าหกห้า ที่ปปช.เป็นผู้ร้องยื่นขอให้วินิจฉัยกรณีกล่าวหานางสาวพรรณิการ์ วานิช อดีตสสพรรคอนาคตใหม่ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรม โพสต์ข้อความพาดพิงสถาบัน ศาลมีคำพิพากษาว่า นางสาวพรรณิการ์ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงตามกฎหมาย ให้ถอนสิทธิ์รับสมัครการเลือกตั้งตลอดชีวิต ไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ส่วนคำขออื่นให้ยก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดอายุจริง ช่อ พรรณิการ์ โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต โดยช่อ พรรณิการ์ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันช่อ พรรณิการ์ อายุ สามสิบห้า ปีเพียงเท่านั้น เรียกได้ว่าน่าเสียดายจริงๆเลยทีเดียว